ฐาน ภาวนาสมาธิ แล้วเราก็จะมาสำรวมกายสำรวมใจ ให้สงบสว่างไสว ละทุกปัญหาเรื่องราวออกจากกายจากจิตไปให้หมด มันยังไม่ตายหรอก มันตายได้ยิ่งดี ออกจากสมาธิมาจะได้ไม่ต้องเจอกัน ถ้าเราออกจากสมาธิแล้วมาเจอทุกปัญหาเรื่องราว ธรรมะย่อมชนะอธรรมในวันหนึ่งคืนใด ฉะนั้นแล้วสร้างสมบุญบารมีให้ดีๆ แล้วเราก็จะมาเจริญอานาปานุสติ กำหนดลมหายใจเข้า พุทเข้าแล้วก็รู้เข้า กำหนดลมหายใจโท ออกเราก็ให้รู้ออก พุทโธ ดูกายดูจิตไปเรื่อยๆ เอากายจิตจับอยู่ที่ ปลายจมูก หายใจเข้าพุทอยู่ที่ปลายจมูกหายใจออกโท ที่ปลายจมูก พุทโธ อยู่ที่ปลายจมูก อารมณ์พุทโธเป็นอานาปานุสติ แล้วก็เจริญศีลเจริญสมาธิเจริญปัญญา ใส่กายใส่จิต จิตที่สงบเอาไปลองรับศีลสมาธิปัญญา จิตกายที่มันสงบดีพอแล้ว เอาน้อมเข้าหาอากาลิโก น้อมเอาคำสอนของพระพุทธเจ้า มาฝึก ใส่กายใส่จิตให้ได้เยอะที่สุด นี่แหละ ธรรมะย่อมชนะอธรรมแน่นอน ช้าหรือเร็วก็ได้แน่นอน ยากหรือง่ายก็ได้แน่นอน ไม่มากก็น้อยติดตัวกลับ บ้านไปเป็นยากระใส ไปหลงทางอยู่ที่ไหนมืดมน เห็นแสงลิบหลีลิบหลีมันก็จะชื่นใจมันยังมีโอกาส ได้อยู่ ฉะนั้น ฝึก จิตขึ้นไปเรื่อยๆ พุทโธ จนกระทั่ง ถึงจุดถึงแก่นแล้ว เรียกว่าพุทโธไม่มี มีแต่ความนิ่งความใส หายใจเข้าสั้นก็รู้หายใจเข้ายาวก็รู้ จนกระทั่งแทบจะไม่หายใจเลย มันนิ่งมันใส นี่แหละ เรียกว่า ทำอารมณ์อยู่กับ ปลายจมูก อยู่ในห้องสมาธิไม่ออกนอกห้อง นี่ จะได้ยินเสียงอะไรก็ให้มันรับรู้อยู่ในห้องสมาธิ ร้อนก็รู้ หนาวก็รู้ ทุกข์ก็รู้ สุขก็รู้ แต่เราไม่สนใจมัน เราจะอยู่แต่ในห้องสมาธิ นี่ ไม่สนใจที่มันร้อนมันหนาว นะมันทุกข์มันสุข ไม่ต้องไปสนใจมัน นี่ สนใจแต่อยู่ในห้องสมาธิ นะเรียกว่าอารมณ์เป็นนิพพาน นี่แหละ ทำอารมณ์ให้เป็นสุข ไม่เป็นทุกข์นั่นเอง นี่แหละ เขาเรียกเป็นหนึ่งเดียว สัมผัสไปเรื่อยๆ พุทโธไปเรื่อยๆ นั่นน่ะ จนกว่าอย่างที่พระอาจารย์ว่า จนกว่าพุทโธไม่มีนู่นแหละ จนกระทั่งมันนิ่งมันใสจริงๆ นี่แหละ นะตัวสัมผัส รับรู้ได้ แต่ไม่เอาจิตออกห้องสมาธิ ร้อนรู้หนาวรู้ทุกข์รู้สุขรู้ แต่ไม่สนใจมัน นี่แหละ จนกระทั่งจิตมันสงบ จนที่เราพร้อมจะถึงวิปัสสนา คำว่ากรรมฐานคือความสงบ เนี่ยเรียกว่ากรรมฐาน วิปัสสนาแปลว่าถึงปัญญาเกิดแล้ว นะเขาเรียกวิปัสสนาปัญญาเกิด พร้อมจะตัด พร้อมจะปลง พร้อมจะวาง เปรียบเหมือนที่เราฝนมีดนั่นแหละ มีดมันก็จะคมกิ๊ดเลย พร้อมที่จะตัด ไปตัดอะไรก็ขาดเลย เพราะมีดมันคม อย่างนี้นี่แหละ ฉะนั้นเราก็ฝึกจิตเรา จนกระทั่งจิตเรามันพร้อม จะเอาทุกปัญหาเรื่องราวมาตัดมาปลงมาวางได้ นี่เรียกว่าจิตมันถึงวิปัสสนาแล้ว จิตมันคมแล้ว จิตมันแข็งแกร่งแล้ว ส่วนใหญ่คนไม่ถึงวิปัสสนาเพราะอะไร เพราะสู้ทุกข์สู้ปัญหาไม่ไหว บางคนปวดหน่อยโอ้ยเลิกแล้ว นี่ บางคนคันหน่อยเกาอีกแล้ว นี่ ฉะนั้นแล้วก็ ให้พิจารณาดีๆนะ คนถ้าถึงธรรมะแล้วปวดเป็นปวดเมื่อยเป็นเมื่อยตายเป็นตาย คันก็เกาไม่ได้ นี่แหละ เหมือนคนนั่งถึงจุดแล้ว ถึง 45 นาทีไปแล้ว มันจะเริ่มเบาวิว ปวดหายเมื่อยหายเหน็บหายชาหายเลย ถ้าคนถึง 45 ไปแล้ว บางคนยังไม่ถึง45หรอกยังไม่ถึง10 นาทีด้วย หมด ปวดเอาไปกินหมดเมื่อยเอาไปกินหมด นี่แหละ จิตฟุ้งซ่านจิตจะไม่สงบมันเอาไปกินหมดนี่ ฉะนั้น การฝึกสมาธิต้องเห็นข้อ ประพฤติปฏิบัติ ให้ชัดเจนอย่างนี้เป็นต้น ภาวนาพุทโธ นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า มาเอาเข้าไปสู่กายสู่จิตให้เยอะๆหาหนทางดับทุกข์มรรคผลนิพพานใส่กายใส่จิตให้เยอะๆนี่แหละ เรียกว่า สามารถเอามาพิจารณาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นมุตติรูปมุตตินามนามสมมุติ รูปประขันธ์นามประขันธ์นิวรณ์ห้าขันธ์ห้าเอามาพิจารณา ให้เห็นได้เลยว่าทุกอย่างไม่เที่ยง นี่ คนที่พิจารณาถึงไตรลักษณ์แน่นหนาแล้ว นั่นแหละถึงจะดับโลภะโทสะโมหะความโลภความโกรธความหลงออกจากกายจากจิตได้ ถ้าไม่แน่นหนาแล้ว ขันติก็ยังเป็นขันแตกอยู่ ดูติความสงบ ปฏิเวกปฏิโมกข์ หมายถึงว่าอยู่กับความสงบ สงบกายสงบจิต ไม่ปล่อยให้จิตให้กายไปฟุ้งซ่าน ไม่ให้มันไปวอกแวก แต่รับรู้ได้ ร้อนรู้หนาวรู้ทุกข์รู้สุขรู้ปวดเมื่อยเหน็บชารู้แต่ไม่สนใจมัน สนใจแต่ความสงบ สนใจแต่บุญแต่กุศล แล้วก็เพียรอยู่อย่างนั้น ระหว่างเพียร กลางทางก็ ฝึกเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องขันติ คือความอดทน นี่ความอดทนอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ลองเอาขันติเข้าไปเพียรดูซิ เอาวิริยะเข้าไปเพียรดูซิ เอาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาจิตตภาวนาเข้าไปเพียรเหมือนพระพุทธเจ้าไปอดข้าวอดน้ำเหลือแต่กระดูก นี่ ฉะนั้นแล้วก็ เราก็ต้องฝึกเช่นเดียวกัน ฝึกจนกว่าเราจะพบมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง นั่นแหละ เปรียบเทียบคล้ายๆอย่างนั้นแหละ แต่ระหว่างที่ยังไม่สำเร็จยังไม่ถึงเราก็ต้องต่อสู้เราก็ต้องเพียร อดข้าวอดน้ำเหมือนอย่างพระพุทธเจ้านั่นแหละ แต่ของเราไม่ถึงขั้นนั้น แค่ มันปวดมันเมื่อยมันเหน็บมันชา แค่ทุกข์เป็นทุกข์ปวดเป็นปวดเมื่อยเป็นเมื่อยตายเป็นตายอยู่ในขณะนั้นเท่านั้นเอง นะ ฉะนั้น มันยังไม่ตายหรอกเชื่อเหอะ อย่างที่พระอาจารย์ว่าตายได้ยิ่งดี ออกจากสมาธิมาไม่ต้องเจอกัน ทุกปัญหาเรื่องราว แต่ถ้าออกมาแล้วมันยังมาเจอมันอยู่ตรงนี้ต่างหากล่ะ เราจะได้เอาธรรมะไว้ชนะอธรรมในวันหนึ่งคืนใด บางคนก็ฝึกสุภกรรมฐาน สุภกรรมฐานก็เป็นเช่นเกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจโลมานะขาทันตาเกสาก็พิจารณาเรื่องฟันเรื่องขนเรื่องเล็บ นะ น้ำหมกน้ำเลือดน้ำหนองตับไตไส้พุง เป็นของปฏิกูลเปื่อยเน่าผุพอง ดับไปสิ้นไปสลายไป นั่นแหละ เดี๋ยวเราต้องแก่ ต้องหัวงอก นั่นแหละ หูตึง ตาเตย ฝ้าตาฟาง เนี่ย ชรามรณะเกิดขึ้นนี่แหละเป็นของปฏิกูลเปื่อยเน่าเขาเรียกว่าพิจารณาสุภกรรมฐาน นี่ แต่ต้องพิจารณาอยู่อย่างนั้นนะถ้าจะเอาข้อไหนก็เอาข้อนั้นแหละมาฝึก แต่ต้องศึกษาเรื่องของกรรมฐาน40ซะก่อน นะเขาเรียกว่ากรรมฐาน40มีทั้งหมด40อารมณ์40กว่าอย่าง ยกตัวอย่างเช่นพุทโธก็เป็นอย่างหนึ่ง สัมมาอรหังก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง พองยุบก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง หายใจเข้ารู้ออกรู้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง นะนั่งนอนเดินยืนยกหนอยกนั่งหนอ เดินหนอยกหนอนี่ ทั้งหมดอยู่ในกรรมฐาน40 40อารมณ์40กว่าอย่าง ถ้าทั้งหมดไม่มี ก็ต้องไปแสวงหาพิสดารกันแล้ว พิสดารก็เรียกว่าอย่างพระธุดงค์ นั่นแหละ เข้าป่าเข้ารกเข้าป่าช้าเข้าถ้ำเข้าเขา นะเขาเรียกแสวงหาพิสดาร นะ อันนั้นนอกตำรา นี่ ถ้าในตำราไม่มีก็ไปนอกตำรา ก็นี่ทางนั้น เขาเรียกไปใกล้ไม่มีก็ไปไกลๆคล้ายๆงั้นแหละ นะนี่คือในของข้อ ฉะนั้นก็ทุกอย่างมัน มีเหตุมีผลของมันอยู่ แต่ที่นี้ ไม่มีเหตุผลก็ไม่มีแต่เหตุมันจะมีเกิดขึ้นก็เพราะผลผลจะเกิดขึ้นก็เพราะเหตุ แต่เรา หาเหตุหาผลมันได้แล้วยังเจอแล้วยัง บรรลุศีลบรรลุธรรมแล้วยัง ถึงทางดับทุกข์แล้วยัง นี่แหละ ถ้าบุคคลใดไม่ เพียรจนกระทั่ง เห็นทุกข์ สมุทัยนิโรธและมรรค บุคคลประพฤติปฏิบัติ เห็นมรรคผลนิพพานได้เมื่อไหร่เห็น ที่เป็นหนทาง นั่นแหละบุคคลนั้นก็จะเข้าใจ ในมรรคมีองค์แปด สัมมามัคโค แล้วก็จะเริ่มเพียร อริยมรรคเกิดขึ้นที่เราเรียกกันว่าสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบนั่นเองนะสัมมาสังกัปโปความดำริชอบ สัมมาวาจาการพูดจาชอบ สัมมากัมมันโตการงานชอบ สัมมาอาชีโว ความเพียรชอบ เลี้ยงชีพชอบสัมมาอาชีโวความเพียรชอบสัมมาสติความระลึกชอบสัมมาสมาธิตั้งมั่นชอบมรรคมีองค์แปดเป็นอริยมรรคหนทางของนิพพานนั่นเองนี่ เรียกว่าอริยสัจสี่นั่นเอง นี่แหละ คนเข้าใจอริยสัจสี่ก็จะเห็นเป็นสัมมามัคโค เป็นอริยมรรคมันจะเริ่มตั้งแต่สัมมาทิฏฐิเลย ของเราไม่ต้องเอาอะไรเยอะหรอก สัมมากัมมันโตข้อเดียวนี่ไปรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ สัมมากัมมันโตการงานชอบ ก็เห็นเราเอามาเครียดกัน ไม่ได้หยุดได้หย่อน นี่ ข้อเดียวเสร็จแล้วไม่เหลือ นะการฝึกสมาธินี่มันต้องเข้าใจกันให้ ชัดๆแต่ก็ต้องเข้าใจเรื่องของกรรมฐานก่อน กรรมฐานก็แปลว่าความสงบ สงบกายสงบจิต ยอมสงบ ยอมนิ่งยอมใส ไม่ปล่อยจิตให้ฟุ้งซ่าน ไม่ปล่อยจิตให้วอกแวก นี่ เมื่อเรา สงบยอมรับยอมสงบ ถ้าเรายังวอกแวกอยู่เรายังฟุ้งซ่านอยู่ เราไม่สงบ มันจะเห็นหนทางดับทุกข์ได้ยังไงอ่ะมันก็ดับทุกข์ไม่ได้การจะดับทุกข์ได้อย่างน้อยต้องเริ่มสงบก่อน สงบครบถ้วนแล้ว เราถึงจะได้ ขยับให้เป็นวิปัสสนา วิปัสสนาก็หมายถึงเราขยับไปถึงปัญญาเกิด อย่างมันถึงแรงบันดาลใจแล้วมีไอเดีย เป็นแรงบันดาลใจขึ้นมาได้ข้อไหนข้อหนึ่งอย่างไหนอย่างหนึ่งเป็นแรงบันดาลใจ นะมาฟ้าพร้อมจะตัดพร้อมจะปลงพร้อมจะวาง นี่แหละ พร้อมจะเดินเข้าเป็นผู้ตื่นผู้แจ้งผู้เบิกบานนี่ต่างหากล่ะ นะ ฝึกจิตดูไปเรื่อยๆ วันนี้ไหนๆก็มาแล้ว เอาให้ได้เยอะๆนะเราก็จะได้สร้างบุญสร้างกุศลจิตตภาวนา จะได้เอาบุญเอากุศลได้มาส่งท้ายปีเก่า แล้วเราจะได้ต้อนรับปีใหม่ ปีใหม่นี้ก็จะได้ตั้งจิตตั้งใจใหม่นะก็นี่ไง ปีเก่าเราก็ได้มาจิตตภาวนาส่งท้าย นี่แหละ แล้วเราก็จะละความโกรธความเกลียดทุกข์อกน้อยใจเสียใจนะ กรรมวิบากทั้งหลาย ฝากไปกับปีเก่า ความตั้งใจขึ้นมาใหม่ เพื่อจะได้เจริญไปกับปีใหม่ นี่แหละ มันก็จะไปตรงข้อกับที่พระพุทธเจ้าสอนให้ละชั่วทำดีนั่นเอง นี่ รักษาศีลให้ถึงพร้อม นี่แหละ เจริญกันขึ้น สมกับที่เราได้มาสวดมนต์ไหว้พระจิตตภาวนาข้ามปีกัน ได้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ข้ามปีกัน จะได้เป็นบุญเป็นกุศลติดตัวเราไปนะเหมือนเขาเรียกว่าเปรียบเหมือนว่าเราได้อโหสิ เราได้แผ่เมตตา เราได้อุทิศกุศล สิ่งไหนไม่ดีแล้วก็เหมือนเราได้อโหสิ ได้อุทิศกุศล นี่แหละ เหมือนเราเอาสิ่งไหนไม่ดีแล้วก็ฝากไปกับปีเก่า สิ่งไหนดีๆเราก็จะได้เจริญไปกับปีใหม่ นี่เท่ากับเราได้ละชั่วทำดีนั่นเอง นี่แหละ สัมผัสไประลึกไป สัมผัสไประลึกไปนะทีนี้อาจารย์ก็จะหยุดเทศหยุดสอนไปสักครู่ใหญ่หนึ่ง ให้ทุกท่านได้ทบได้ทวนได้ตัวเองอีกทีหนึ่ง ตั้งใจกันนะ ทีนี้เราก็ มาทวนดูอีกทีหนึ่ง ขณะนี้ เรากำลังฝึก วิปัสสนากรรมฐาน ภาวนาสมาธิใช่ไหม เราปรารถนา เจริญจิตตภาวนาที่จะหาทางดับทุกข์จริงไหม ลองมาทวนดูจิตดูกายของเรา ให้ตรงกับพระพุทธศาสนาว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นี่แหละ ลองไปทวนดูสิ ว่าของเรามันตรงกับพระศาสนา จริงหรือเปล่า การฝึกสมาธิ บางคนก็ทำได้บางคนก็ทำไม่ได้ คนทำได้ก็ เจริญให้ยิ่งยิ่งขึ้น คนทำไม่ได้ ก็วันอื่น ก็ค่อยต่อ เหมือนวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็ต้องได้พรุ่งนี้ไม่ได้มะรืนก็ต้องได้วันหนึ่งคืนใดมันก็ต้องได้จนได้ นะ เพราะว่าของทุกอย่างมันอยู่ที่บุญวาสนา มียากมีง่ายมีช้ามีเร็ว นี่แหละ อยู่ที่บุญวาสนาจริงๆไม่ใช่ใครปฏิบัติก็ได้เลย อย่างน้อยก็ทำจิตให้สงบเป็นยากใส อย่างที่อาจารย์ว่า แล้วก็เจริญอานาปานุสติ ที่เรากำหนดลมหายใจพุทโธนั่นแหละ แล้วก็พิจารณา เห็นธรรมในธรรมเห็นกายในกายเห็นจิตในจิตเจริญจิตตภาวนาไปเรื่อยๆ ถ้าจิตมันมุ่งมั่นแล้ว จากฟุ้งซ่านเดี๋ยวก็เผลอสงบเองแหละ จากกรรมฐานมันก็จะเพิ่มพูนไปถึงวิปัสสนาปัญญาเกิด เป็นผู้ตัดผู้ปลงผู้วางเป็นผู้ตื่นผู้แจ้งผู้เบิกบาน มันไปถึงได้จนได้ นี่แหละ ถ้าถึงแล้วมันตัดได้จริงๆปลงได้จริงๆวางได้จริงๆนี่แหละ มันละโลภะโทสะโมหะ ความโลภความโกรธความหลงคลายออกจากกายจากจิตจริงๆนี่แหละ ฝึกจริงมันก็ได้จริง เขาเรียกว่า สำลอกออกจากอวิชชา นี่ ออกจากกองทุกข์กิเลสตัณหาอุปาทาน คนสะสมบุญญาธิการไว้มากๆบางคนถึงบรรลุ เป็นอรหันต์นิพพานได้เพราะอะไรล่ะ เพราะเขาไปถึง ละสังโยชน์ได้ เขาละสังโยชน์ได้เขาก็สิ้นทุกข์สิ้นกิเลสสิ้นตัณหาอุปาทานบรรลุเป็นอรหันต์นั่นเอง เนี่ยเรียกว่าละสังโยชน์ นะ ทวนดูจิตดูกายเรามีความพร้อมแค่ไหน เราก็ต้องฝึกเอา ไม่พร้อมก็ค่อย ตบค่อยแต่ง นี่แหละ จริงๆการปฏิบัติมันมีอีกเยอะแยะมากมายก่ายกอง เราไม่สามารถจะเอามา บรรยายในขณะนี้ทีเดียว นี่มันเราเป็นการ ฝึกกันเฉพาะหน้าเฉยๆ น้อมให้ได้อากาลิโก เห็นโดยตนรู้โดยตน นี่แหละ จะว่าจิตเราน้อมจริงไหมทำจริงไหม ทีนี้พอเราพิจารณาทวนไปถึงจุดแล้ว ทีนี้ ก่อนเราจะออกจาก สมาธิ เราก็ต้อง มาทวนอธิษฐานจิต นะ ว่าทุกวิบากกรรมปัญหาเรื่องราว ข้าพเจ้าได้จิตตภาวนาในค่ำคืนนี้ ข้าพเจ้าขอฝากทุกปัญหาเรื่องราว ไปกับปีเก่า แล้วก็ฝากไปตรงนั้น อันไหนที่มันเป็นความทุกข์ ปัญหาเรื่องราวที่มันเป็นทุกข์ก็ฝากไปกับปีเก่า ปีใหม่ข้าพเจ้าจะตั้งจิตตั้งใจให้มันดียิ่งกว่าเก่า นะ สิ่งไหนดีๆก็ ขอให้ไป เจริญในกายในจิตให้มันงอกมันงาม ไปกับปีใหม่ให้ยิ่งยิ่งขึ้น บอกกล่าวอธิษฐานเอา เสร็จแล้ว เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วเราก็แผ่เมตตาอุทิศกุศล ที่ข้าพเจ้าได้มาสวดมนต์ไหว้พระจิตตภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรมในค่ำคืนนี้ ข้าพเจ้าขอถวายบุญกุศล ทั้งหมดทั้งปวง ถวายแด่องค์พระพุทธศาสนาเป็นประธานให้แก่ข้าพเจ้า แล้วข้าพเจ้าก็ขออัญเชิญพระพุทธเจ้าช่วยแผ่บุญแผ่กุศลที่ข้าพเจ้าได้จิตตภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรมในค่ำคืนนี้ ที่ข้าพเจ้าได้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอบุญกุศลทั้งหลาย นำพาข้าพเจ้า ให้พ้นทุกข์ มีความสุขความเจริญด้วยเทอญ ขออัญเชิญพระพุทธเจ้าแผ่บุญแผ่กุศลให้ที่ส่วนที่เหลือของข้าพเจ้า ไปถึงคุณบิดรมารดา คุณครูบาและอาจารย์ ตลอดจนถึงญาติพ่อแม่พี่น้องมิตรสหายคนเคยร่วมรักเกียรติชัง ตลอดจนถึงเจ้ากรรมนายเวรสัมปสัตว์ทั้งหลาย ที่ได้เอ่ยนามก็ดี ไม่ได้เอ่ยนามก็ดี ที่รู้เท่าถึงการก็ดี ไม่รู้เท่าถึงการก็ดี ขอได้รับส่วนบุญส่วนกุศลของข้าพเจ้าให้ทั่วถ้วนทุกตัวสัตว์เทอญ แผ่ออกไปจับจิตจับใจ อิ่มทิพย์อิ่มบุญนั่นแหละ สมกับที่เราได้ตั้งใจ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กล่าวออกไปให้มันอิ่มทิพย์อิ่มบุญกันให้เต็มๆ นี่แหละ เมื่อแผ่ออกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เราก็ค่อยๆ ลืมตาขึ้นมาเบาๆ ค่อยคลายออกมาด้วยบุญด้วยกุศล นั่นละ แล้วก็ทำจิตทำกายให้อิ่มทิพย์อิ่มบุญนะ ให้ได้เยอะๆ ให้เต็มๆ นะ ก็เป็นการสิ้นสุดในการนั่งสมาธิกันนะ เอาละ ทีนี้ก็จะมาถึงจุดจะมาสวดมนต์นะ
กราบขอบคุณทุกท่านนะคะ เป็น